เกินเลยเดียว
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวขาดงคือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชม ทั้งไทยทั้งลาว มา มาพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เถียงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ จัดเมนู เฮาก็หากิน แบบวิถีบ้านเฮา กินตามฤดูกาลพี่น้อง ช่วงนี้เขียด อ่อมเขียดดูจักหน่อยพี่น้อง นี่ บ่าวเอก ฝีมือบ่าวเอกคือเก่าพี่น้อง เอามาฝาก บ่มีคนเฮ็ดสู่กินดิ เลยเอามาเฮ็ดอยู่นาพี่ มากินนำกันคือเก่าพี่น้อง บ่าวเอกก็เตรียม
สวัสดีครับ
เตรียมปาดผัก คือโพดคักแท้ <laughs> กินแต่ผักแล้วพี่น้องมื้อนี้ ทำเฮ็ดกินแลงล่ะ
อ่อมผัก
มัน
อ่อมผัก
มันอ่อมเขียดดอก อ่อมผัก เอาพี่น้อง เดี๋ยวคั่วเขียดกันบาดนี้ เอาพี่น้อง ลืมคาวก่อนสิคั่ว แกะคาวกันมื้อนี้มีเป็นไหเลยพี่น้อง บ่ต้องยกขวดพี่น้อง เอาเป็นไหเลยมื้อนี้ เป็นใดพี่น้อง น้ำใสติ่งดิ่ง เอาพี่น้อง โบกจักโบกกัน โอ้ ไป ได้การแล้วพี่น้อง
ปลาบึก
พี่น้อง ข้าวก็สุกแล้วบาดนี้ อายออกฮวนๆ บ่เข้ากันคัก เพราะว่าโทบ่ ได้อิ่มบ่ล่ะ อิ่มบ่อิ่มก็เซาตั๋ว คันเบิดติ๊บนี่ นี่เขียดเฮาก็ฟักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง รอแต่บ่าวเอกเท่านั้นล่ะ ตำพริกอยู่ ตำ
แล้วล่ะครับ
เรียบแล้วบ่
แล้วแล้วครับ
ผักเฮาก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผักอีตู่ก็มี ผักบักฮะ ผักชีลาว บักเขือพี่น้อง สูตรอ่อมเขียด บาดพี่นี่ หมดแล้วก่อนสิปรุงอาหาร เฮาดับคาวอีกจักโบกกัน บ่นำกูบ่
โอ้ย บ่เลย เจ็บคอตั๋ว
บ่ โอ้ พอ พอ ไว้จะกินหลายมื้อเนี่ย สิเบิด เกินพี่น้อง เอาพี่น้อง เครื่องลง ขั่วเครื่องซะก่อนพี่น้อง ขั่วให้มันหอมๆ จักหน่อย จั่งเอาเขียดลง นี่ เขียด จั่งใดพี่น้อง กับเตาอยู่เถียงนา
บ่ได้กินไว้เนาะพี่น้อง
บ่ได้กินแล้ว เขาเผาเบิดแล้ว
เดี๋ยวไปต่อ
เอา เขียดลงเลย มื้อนี้เฮ็ดสีตอนใหญ่หน่อยแหน่พี่น้อง รอบที่แล้วเฮ็ดมุ่นโพดบ่ได้หยำ เอา หาเครื่องมาใส่กันบาดนี้ ปลาแดก ชูรส น้ำปลา เฮา คือบ่มีข้าวคั่วเนาะบาดนี้ ข้าวคั่วคือบ่เห็นเนาะ ย่านแม่นเบิดอยู่ บ่ใส่ก็ได้พี่น้อง บ่ได้คั่วไว้ โอ้ นี่ดิ โอ้ย บักหลาย นำลงไปเลยพี่น้อง ข้าวคั่ว ผงนัว ดึกมันลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยน้ำปลาร้า จวก คนจักหน่อย โอ้ย หอมข้าวคั่วหวนๆ หอมเครื่องเป็นตาหน่ายพี่น้อง แซ่บ จะแซ่บ เออ เกิน เอา รอสุก จวดผักลงไปแล้ว สองหน่วยเลย
แมคโครจอดอยู่ ไปเอาไว้
ยัง
ลูกสาว
เอาพี่น้อง รอผักสุกนำกันเลยบาดนี้
ใส่ดิน
เออ ได้การแล้วพี่น้องบาดนี้ ชิมเบิ่งรสชาติกันนะพี่น้อง หม้อเดือดบุบๆ แล้ว ควันเข้าตา กลับมาจักหน่อย เบิดเท่านั้น สุดคำบรรยายพี่น้อง บ่ต้องห่วง ฝีมือดีคือเก่าพี่น้อง แซ่บเหมือนเดิม ตำบักม่วงพี่น้อง ตำบักม่วง มา อ่อมเขียดแล้วๆ ตำบักม่วงบาดนี้ อุ้ย หิวข้าวแล้ว ยังไงพี่น้อง เออ เอิ้น ถือกล้อง ยังยิงมาได้ใส่
เอาอีวงอีแหวบ่มาบ่
ถามกูได้บ่มีแล้วก็แล้วนี่
เอา เขาก็ยากกันแหม
นั่นล่ะจะถาม
ครับพี่แอน ตัวครับ บ่มีก็บ่มีครับ
มันบ่ไปแล้วยังมาถาม
ครับ
เอา คำใหญ่ๆ กันนะพี่น้อง สุดยอดเลย ลูกโดดนำกันพี่น้อง ครับ เอาเลยบ่
อ๋อ
มึงกันนะ
เอา
แซ่บบ่
ก็กินอยู่เด้
บ่
แซ่บอยู่ สด พี่น้อง
สด สด
ซิมเบิ่งเนาะ แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่
เป็นไดฝีมือเจ้าของ
ครับมันครับ
ฝีมือเจ้าของแซ่บบ่
แซ่บพี่น้องครับ
ครับ เอาพี่น้อง อีตำบักม่วงก็มี ซิมตำบักม่วงกันนะ ครับ เอา จั่งใดกะ คลิปนี้ก็ขอไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพบพ้อกับบ่าวขาดงใหม่พี่น้อง กับบ่าวเอก คลิปนี้ก็ฝากติดตามกันเด้อพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายคลิปนี้